อยากรู้ไหมเงินเดือนเท่าไหร่ถึงต้องเสียภาษี ประธานเหมียวตอบง่ายๆเลย สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสาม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  บาท ใครที่เงินเดือนโบนัสไม่ถึงเท่านี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้สักบาท จบละ อยากฟังแบบเต็มๆใช่ไหมคือตามกฎหมายเราต้องมีเงินได้สุทธิเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีถึงจะเริ่มเสียภาษีนะครับ เงินได้สุทธิไม่ใช่รายได้รวมทั้งปีนะ คนละอย่างกัน แล้วการจะได้ตัวเลขเงินได้สุทธิเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ย มันจะต้องเอารายได้ไปหักค่าลดหย่อนและค่าใช้จ่ายก่อน ลองคิดให้ดูเลยก็ได้ ทุกคนจ่ายประกันสังคมใช่ไหมปีละ เก้าพัน ละ ลดหย่อนได้ รวมกับค่าลดหย่อนส่วนตัว อันนี้รัฐกำหนดให้เราได้คนละ หกหมื่น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีกไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาท เพราะงั้นรวมๆกันเนี่ยการจะมีเงินได้สุทธิเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น แปลว่ารายได้เราก็ต้องเกินอันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้บวกนี่ก็คือเกิน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อปี หรือหาร สิบสอง เดือนก็ได้เดือนละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์ใครเงินเดือนที่มากกว่านี้ก็ต้องเริ่มเสียภาษีกันแล้วนะ ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งต้องเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดเลย แล้วถามว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ และในส่วนรายได้ขั้นต่างๆ ก็จะประมาณตารางนี้แหละ สามารถ cap save เก็บไปใช้ได้เต็มที่เลย แต่ต้องบอกว่าตารางนี้จะใช้ได้แค่เงินเดือนเท่านั้นนะ เพราะบางคนอาจจะมีรายได้หลายทาง เช่นฟรีแลนซ์ปล่อยเช่าคอนโด ขายออนไลน์ไปด้วยเงี้ย อันนี้เริ่มยุ่งยากขึ้นมาแล้ว งั้นเดี๋ยวคลิปหน้า ประธานเหมียวมีแอปสุดแจ่มแมวจะมาแนะนำที่ทุกคนสามารถเอาไปคำนวณภาษีกันได้แบบง่ายสุดๆเลยอะถ้าชอบก็ฝากติดตามไว้ได้เลยนะ